พรีวิวก่อนเกม Liverpool จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนปีศาจแดงแมนยูไนเต็ด มาดูความพร้อมก่อนเกมของทีม Liverpool เรานะครับอาร์เนอร์สล็อตนะครับได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงผู้เล่นที่ยังบาดเจ็บนะครับ เขาคนนั้นก็คือโจโกเมสนะครับ เหลือแค่คนเดียวนะครับที่ยังเจ็บอยู่ สล็อตได้บอกว่าโจโกเมสอาจจะได้พักยาว สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ถึงจะกลับมาได้ ส่วนนักเตะคนอื่นๆก็หายกลับมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมิกราส คอนเนอร์แบดลี่ เจเอซ่า พวกนี้ก็ พร้อมลงเล่นเลยนะครับ คืนนี้ขึ้นอยู่กับว่าอาร์เนอร์สล็อตจะให้เป็นตัวจริงหรือว่าสำรองเท่านั้น เมื่อวานนี้นะครับโกนาเต้ก็ได้ทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ น่าจะเป็นโกนาเต้ที่ลงจับคู่เป็นตัวจริงกับเวอร์จิลฟานไดนะครับคืนนี้ หรือไม่ก็น่าจะเป็นควานซ่านะครับ ถ้า Liverpool ชนะคืนนี้นะครับ ก็จะทำแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลอันดับสองออกไปแปดแต้มนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลนะครับ เมื่อคืนนี้ก็สะดุดนะครับ บุกไปเสมอกับไบรตันนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นกับ Liverpool แล้วนะครับว่า จะชนะแมนยูได้ไหมคืนนี้ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์นะครับคืนนี้ ผู้รักษาประตูอลิสันแบ็กเกอร์ กองหลังเวอร์จิลฟานได โคนาเต้ แบ็คขวาเทนอาโน แบ็คซ้ายล็อบโบ ส่วนกองกลางนะครับ ไลอันกาเวนแบก แม็กอลิสเตอร์ เคอร์ติสโจน ส่วนกองหน้านะครับ หน้าขวาโมเมดซาร่า หน้าซ้ายโคดี้กากปู หน้าเป้าหลุยดีอาร์ส สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์คืนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูสถิติที่เจอกัน ห้า นัดล่าสุดนะครับสำหรับ สอง ทีม Liverpool เก็บชัยชนะไป สอง เกมจาก ห้า เกม เสมอ สอง เกม แพ้ หนึ่ง เกม สำหรับสถิติ ห้า นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ มาดูฟอร์มทีมเยือนนะครับ แมนยูไนเต็ด ห้า นัดล่าสุดนะครับของแมนยูที่ลงเล่น แพ้ไปถึง สี่ เกมนะครับจาก ห้า เกม ฟอร์มแมนยูก็ถือว่าแย่เลยนะครับ ไม่ดีเอาซะเลยนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นของแมนยูไนเต็ด มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่าง Liverpool นะครับ Liverpool ห้า เกมล่าสุด เอาชนะไปถึง สี่ เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง ก็ถือว่าฟอร์มเจ้าบ้านร้อนแรงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับทีมเยือน ยังไงคืนนี้ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะเกมคืนนี้จะเป็นเกมแดงเดือดนะครับ ตัดสินเรื่องอันดับไม่ได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ มาดูตาตารางคะแนนกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ Liverpool แข่งไป สิบแปด เกม มี สี่สิบห้า แต้ม อยู่อันดับที่หนึ่ง มาดูฝั่งทีมเยือนนะครับ แมนยู แมนยูแข่งไป สิบเก้า นัดมี ยี่สิบสอง แต้ม อยู่อันดับที่ สิบสี่ สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ